สวัสดีครับ วันนี้เรามาทบทวน เกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยสมัยรัตนโกสินทร์ ภาพที่นักเรียนเห็น จะเห็นว่าเป็นภาพของบ้านทรงไทยครับ อันนี้เขาเรียกบ้านทรงไทยนะครับ ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะคำนึงถึงสภาพแวดล้อมและประโยชน์ใช้สอยเป็นสำคัญ อันนี้บ้านทรงไทยสมัยโบราณนะครับ คราวนี้บ้านทรงไทยเนี่ยจัดว่าเป็นภูมิปัญญาด้านสถาปัตยกรรมนะครับ นะเขาเรียกว่าสถาปัตยกรรม คือสวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะฮะ ซึ่งประกอบด้วยการออกแบบ ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมครับให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของประเทศไทยซึ่ง ค่อนข้างอากาศร้อน และเพื่อประโยชน์ ในการอยู่อาศัยเช่นใต้ถุนบ้าน เพื่อระบายลมป้องกันน้ำท่วมเนี่ยเรียนดูนะฮะ เห็นไหม มีใต้ถุนบ้านแล้วก็ป้องกันน้ำท่วมได้ด้วย นะฮะใต้ถุนบ้านเพื่อระบายลม ป้องกันน้ำท่วม นอกจากนั้นก็ยังมีนี่ฮะเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะ หลังคาทรงสูงนะยังช่วยระบายอากาศ แล้วก็เวลาน้ำฝนไหลเนี่ยก็ไหลลงพื้นได้เร็ว หลังคาไม่รั่วง่าย นอกจากนี้ยังเป็นสถาปัตยกรรมอีกหลายอย่างเช่นปราสาทราชวัง วัดวาอารามโบสถ์วิหารเจดีย์ตลอดจนบ้านเรือนและที่อยู่อาศัยทั่วไป ต้มยำกุ้งเนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาไทยอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นประเภทภูมิปัญญาไทยด้านอาหารไทยนะฮะ แสดงภูมิปัญญาของคนไทยเนี่ยคือสมัยก่อนรู้จักนำพืชและสัตว์ต่างๆที่หาได้จากธรรมชาติรอบตัวครับมาประกอบเป็นอาหารเช่นพืชผักปลากุ้ง ซึ่งเป็นการประหยัดและปลอดภัยจากสารพิษ นำสีจากพืชมาใช้ประกอบอาหารครับเช่นสีเขียวเนี่ยก็จากใบเตยสีม่วงจากดอกอัญชันแทนสีการใช้จากสารเคมี ทั้งนี้คนไทยก็ยังนำพืชที่มีคุณค่าครับมาปรุงอาหารเพิ่มรสชาติให้อร่อยมีประโยชน์ต่อร่างกายและมีชื่อเสียงยอมรับทั่วไปเช่นต้มยำกุ้งน้ำพริกปลาทูผัดไทยพืชสมุนไพรครับ นักเรียนอย่าลืมว่า กระเทียมเนี่ยช่วยลดไขมันและไขมันในเส้นเลือดขิงเนี่ยช่วยขับลมในกระเพาะอาหารแก้ท้องอืดนะครับพริกช่วยขับพิษในร่างกาย มะเขือเทศเนี่ยช่วยบำรุงเลือดลมทำให้ผิวพรรณสวยงามนักเรียนมาดู อันนี้ฮะเป็นน้ำพริกปลาทูที่เราทานกันทุกวันนะฮะ น้ำพริกปลาทูแกงส้มไข่พะโล้ต้มจืดหมูสับเนี่ยคืออาหารไทยเลยนะครับแหมน่าทานไหมครับ ฝั่งนี้ก็เป็นขนมหวานครับ ก็มีฝอยทองทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุนขนมชั้น ลอดช่องประมาณนี้ของไทยแท้เลยนะฮะ อันนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่ง ภูมิปัญญาในการรักษาสุขภาพนะครับ ที่ วัดต่างๆจะเห็นว่าในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย พระองค์โปรดเกล้าให้นักปราชญ์นะครับช่วยกันชำระค้นคว้าวิชาแพทย์แผนโบราณยาแก้โรคต่างๆตำราการนวดนะแล้วก็ทรงให้จารึกไว้ในแผ่นศิลาในบริเวณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรวิหารคือวัดโพนะฮะที่สั้นๆคือวัดโพนักเรียนที่เห็นภาพนี้เป็นลักษณะของฤาษีดัดตนฮะ เป็นวิชาการนวดแผนโบราณครับ หรือพัฒนามาจากวิชาโยคะนั่นเอง ต่อมาครับภูมิปัญญาไทยด้านศิลปกรรม สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา และก็มีลักษณะคล้ายคลึงกับวรรณกรรมในสมัยอยุธยา ภาพจิตรกรรมฝาผนังเพื่อเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติชาดก นะเป็นวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้นนะครับแล้วก็มีการฟื้นฟูภูมิปัญญาไทยในด้านต่างๆเช่น การก่อสร้างช่างฝีมือในด้านต่างๆ พอมาสมัยร.3 นะครับจีนก็เริ่มเข้ามาค้าขายก็เกิดสถาปัตยกรรมระหว่างไทยกับจีน พอร.4 ไทย ศิลปกรรมไทยก็ได้เริ่มผสมผสานกับชาติตะวันตกนะฮะในด้านจิตรกรรมฝาผนังและสถาปัตยกรรม มาภูมิปัญญาไทยในด้านวรรณกรรมนะครับสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเนี่ยถือว่าเป็นยุคทองของวรรณกรรม เนี่ยยุคทองของวรรณกรรมนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นคำสอนวิถีชีวิตของชุมชนนะฮะก็มีการเขียนโครงฉันกาบกลอนต่อมาก็เมื่อชาติไทยได้รับอิทธิพลจากชาติตะวันตกเข้ามามากขึ้นวรรณกรรมจึงมีลักษณะคล้ายกับตะวันตกนะฮะ ก็เรียนมาดูแบบฝึกหัดที่ต้องทำกันนะครับเราเรียนดูในภาพนี้ครับ ภาพนี้ภาพที่เห็นคืออะไร เป็นภูมิปัญญาไทยในด้านไหน ส่งผลต่อชาติไทยอย่างไร เรียนดูดีๆนะครับเนี่ยโค้ดมาใกล้ๆนะครับ ข้อ2ครับภาพที่เห็นเป็นหนังสืออภัยมณีนะฮะพระอภัยมณีเป็นภูมิปัญญาไทยในด้านใด แล้วก็ส่งผลต่อชาติไทยอย่างไรบ้าง ข้อ3ครับภาพที่เห็น เป็นภาพอะไรนะครับเป็นภูมิปัญญาไทยในด้านใดส่งผลต่อชาติไทยอย่างไรบ้าง นะวันนี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยนะฮะ ก็ตั้งแต่บ้านทรงไทยนี่เลยฮะ ปัจจุบันก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับนักเรียนตั้งใจฟังและตอบคำถามนะครับสวัสดีครับ